กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีพี่ทุกท่านเนาะ เข้ามาชมช่องน้องอาเนย ตอนนี้ก็แม่น้องอาเนยกับปู่อาเนย เพิ่นผักมันเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้เฮาบ่ได้เมื่อเนาะเฮาอยู่แก้บักขามกับผักมันซอยเพิ่น สาวหัวแตกก็นอนรับเลยพี่น้องเอ้ย นอนรับอยู่เทิงเทียงเลย
นอนแล้วเนี่ย
แม่น
ครบ
เพิ่นนอนแล้วเพิ่นบ่ได้นอนเบิดมื้อ
ผักมันเนาะ
รับเลย
ยังบ่ได้ เมื่อฮอดบ้านมานี่
มาแล้วนอนเลย
อยู่ผักมันพี่น้องเอ้ย โธ่
นอนอยู่เทียงนาพี่น้องเอ้ยบ่มีไฟฟ้าดอก
มีแต่ควันไฟ
หมอโพดด้วยเป็นไงก็เอาเกียร์ใส่
ปุนี่มันปัวเนยเนาะนี่เนาะ
แม่น
มันโกนมารถหนึ่งรถไถ นี่ หนึ่งรถอีแต๊กแต๊ก
ทำแห้งผู้เฒ่าก้นพี่น้องเอ้ย ยามนี่เพิ่นแข็งแห้งคือหยังนี่พี่น้อง เพิ่นไปก้นมาแล้วมาผากกลางค่ำกลางคืนก็คือบ่ยังจ้อยเนี่ยบ่ได้อยู่บ่ได้นอนจนแล้ว นอนเด็กลูกสาวเนาะผู้เฒ่าเพิ่น น้องเนยก็เลยซอยเพิ่นนั่น เฮาก็บ่ได้เมื่อเนาะมัน นอนพี่เพิ่นอย่าสิเมื่อ
ข้ามก็ยังบ่แล้ว
มาแก้บักขามกับแก้บักขามยังได้ฮักกันน้อยเดียวปลาลุงเอ้ยมาก็จนบ่ายโมงเลย กับใส่หัวแตกนะ มาบักกันมาพารถล่มเนาะ
ฝากเลือดแตกด้วย
ปากเวอร์ลูกสาวก็เลยเลือดแตกออก เดี๋ยวไปดินทรายปลาลุงเอ้ย ล่มกับบ่แห้งปลาได้ดอก มาล่มในดอนป่าน่ะดินทรายลายเนาะ แล้วก็เนื้อขับรถเบียแข้งปานใด ครึ่งอยู่มันเอาบ่แพ้
ใส่ตัวเป็น
พอเนื้อก็ไปจูเตายังบ่แล้ว สุมเตากลางค่ำกลางคืนก็ได้
อืม
เตาอยู่บ้านก็ไผ่ไหม้ถ่านจนเบิดปะลุงเอ้ย ก็เลยเมื่อยเลย แก้ประคามต่อบัดนี้ เมื่อจะสิไปเมื่อลงพุ่นแหละ เตาพุ่นแหละ
ไปเอา มันขี้แข็ง
เขียดยังแกงน่ะแม่
เขียดหน้า แกงเขียดหน้า ตาปูใช่ไหม
พ่อใหญ่ไปยังในพายเนี่ยบ่ แม่เบิดกระซ้ำกับพ่อใหญ่เอ้ย
มันจะถ่ายนี่แหละเอาอยู่
เพิ่นอยู่เที่ยงหน้าซองเถาเพิ่นเนาะพี่น้องมันนี่ แล้วนอนเป็นหมู่เพิ่น
บอกมัน
นอนผักมันพร้อม
ไม่ใช่มะขามนี่
โอ้พ่อใหญ่จ่อยขึ้นเอามันอยู่เทิงโหลดพ่อพี่น้อง ใส่กระซ้ำลงมาเนาะ ยังบลายเนาะพ่อใหญ่เอาเถอะละกระซ้ำลงมากะสิเบิดแล้วเนาะ ผักไปจนแล้วพ่อนะเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปขวดใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ฮะก็สิมาเบิ่งเนาะแม่ย่าอาเนยเพิ่นแกงเขียดพี่น้อง แกงเขียดหน้าพี่น้องจ้า โอ้ ไผ่กระลุกวุ่นๆพี่น้องเอ้ยแบบดังพื้นมีเคียงเนาะหมอน้อยๆเพิ่นแกงสะบัดผักบัวนะแม่ น้ำใบผักบัวนี่เจ้าบ่ได้หดน้ำบ่ โอ้ น้องกอบกี้สบายดีปะลุงอะลูก
สบายดีปะลุง
เด้ยเห็นยังอะเจ้าเห็นยังอะนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตอยู่ไห่อยู่หน้ากลางค่ำกลางคืนก็สิงมเมื่อไต่คมดังไพ่ปะลุงจ้า เนาะต้องใส่โคมเนาะ
เช้านี้เห็นสี่โตอยู่แล้ว โตนี่มันอยู่ทางไหน
พี่เจ้าเป็นผักมันอีกแล้วปะลุง
โอ้เบิ่งอยู่เช้านี้ก็เห็นสี่โต
ไก่เสียอีกแล้วบ่
โอ้ยมากัด
มีคนมาลักไก่พ่อใหญ่ พ่อน้องอเนยอีกแล้วบ่ พ่อใหญ่เพิ่นผักมันพี่น้องอากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเนาะพ่อใหญ่ ตอนดึกๆคือสิน้ำหมอกสิตกอยู่ดอก เป็นอ้ายตรวจคืออ้ายควันไฟเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นดังไฟแกงเขียดเนาะควันไฟมา เอาแกงเขียดพี่น้องพดแล้วอกแล้วพอ ไฟลูกแห้งโพด เพิ่นไปเก็บใบผักบัวมาใส่เนาะแกงเขียด <laughs> แกงเขียดกินแรงพี่น้องจ้าแกงเขียดกินแรงคือแกงเขียดหน้าเฮาแหละเนาะ เขียดหน้าเขียดข้าค่ำบ่พ่อใหญ่ แม่นพ่อใหญ่ไปเยื่องเขียดคืนพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยเขียดข้าค่ำเขียดหน้าพนนะมั่วเลยพ่นว่า แม่น้องอันเนยก็สิไปแกะบักขามปะลุง สบายดีอีกรอบปะลุง แกะบักขามก่อน
โอ้แม่หมา
น้องเนยก็ขอโทษขออภัยด้วยหนังแบบนี้ได้แกะบักขามปะลุง
แล้วฉันมาเห็น
แกะบักขามกลางคืนเนาะ
ไปทุ่งใหม่คน นี่แหละ
แกะบักขามขายนะปะลุงเอ้ยจังสิ ได้เท่าไรแหละบักขามกับมันอยากเหี่ยวแน่
เจ้าเห็น
มะขามอยากแมงเนาะ มาคบไก่พน้องเอาเนยเลย แกบักขามกลางคืนพี่น้องกระเซียนมันเมื่อในจักหน่อยเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะเขาไต่ไผ่โคมพี่น้องเอ้ย ไต่โคมเนาะไต่โคมแกะ อยู่ป่าอยู่ดงเพียงกัน <laughs> ไกลบ้านอยู่เนาะ เลยบ่มีพื้นมีภัย ค่ำก็นอนเช้าก็ตื่น สาวหัวแตกก็นอนพออยู่หม่ง มันสาวหัวแตกมานอนอยู่ น้ำแม่ย่าเพิ่นได้มัน เพิ่นนอนรับ บ่ได้นอนเบิดมื้อแล้วรับซ้ำ <laughs> อยู่ไร่อยู่นาก็สิมีอาบแน่เนาะ มาข้ามมาจากแม่งปะลุงไอ้แก้กันเนี่ยเหี่ยวเจ้านั้นน่ะ ก็บ่ได้น้ำหนักหลายเนาะ
ไปข้างหน้าไปห่อแบบ
จะเอาใส่กู
ก็ยังมา
ยายเพิ่นแกงเขียดอยู่ตารางบ่
ร้านอีสวย
ออกมาน้ำขวง
ร้านอีสวยร้านบักไปฮู้
เอาไหล
แต่สิแล้วบ่แล้วเมื่อยเฮาก็เศร้าเนาะ
จักแหละจักนอนทำไม
เมื่อยมันเอาเนยกะยาแล้วเด็กจากนอนกะยาเลย
บ่แหวนบ่รู้จัก
พอปืนทราบคุณตรวจใหม่
สองสอบพุ่น
มันบ่แยกนะปูนตัวนั้น โอ้อยู่สี่ตัว
สองสอบเพื่อมันน้อยได้
เราแยกนี่บ่
จะมีคนจับไปบ่
จับดอก นั่นมาเขากัด
ไก่พะน้องเอาเนยเสียสองโตวเนาะ เพิ่นมาหลักกัดไก่
บ่เห็นดอกดี กันสิละ มันบ่ป้ากันดอก สี่โตเศร้านี่กูก็หนัก
เรือมาจากโตสะไก่เพิ่นนะ
ย่านมันครบมันกินแล้ว
เห็นมาสองโตบ่
เอาเช้านี่ก็นับอยู่
เห็นขบอยู่บ่สะเห็นซองบ่
มันไปสี่พัน
อ๋อ
ของไก่หกโตเนาะพี่ มันย่างไปนี่แล้ว ก็คามีน้อยกูก็นับ
ไก่ตัวใหญ่ทำได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยสำคัญลูกคนน่ะกูเห็นบักเอิกแดงคน ก็แม่ไปเลยก็กู
อืม
อยู่ร้านอีสวยอยู่ร้านบักมอก็ไปนี่ลูกเขา
จับเมื่อบ้านที่พอเนยมาเลี้ยง
ไปร้านไหน
อย่ามันกัดหมดแล้วมันเคยกัดได้
ไปไก่มันเช็ดมาเท่าไหร่
อืม
มาเฮือนบักจ่อยลาย 3-4 โต
มาหลอกไหลงัวมันเลย
โอ้ย
มันย่างผ่านไป
โอ้ย
แม่น่ะมากัดไก่พอเอาเนยพี่น้อง
นั่นจะแม่ ไก่
ที่ปวดที่ข้าไปก่อน
โอ้บ่เห็น
ถ้าวางบนนอนเนี่ยจะเถื่อแล้วไหม
โอ้ยบอกไปได้
ฮะ
โอ้ยก็หานอนคนก็ไปก็จะนอน ขวดอีกมือเช้า
เนี่ยได้สี่โตนอนอยู่คอกของมัน
มันบ่เคยแยกหมู่นะผม เอามาเรียบร้อยแล้ว
ของตัวเดียวเนาะพี่
ตัวเดียวบ่เห็นน่ะ
เออถูอกแดง
เออ ไก่ประกัดตัวแพงเนาะ
บุกมากินก็บ่มาก็หยอดหยอดไปที่พวกขามพิเศษ
พอเนยเป็น กินหอดไก่เป็นแพงไก่ตัวเอิกแดงว่าซั่นมากัด มากัดหรือยังกัดแล้วบ่เห็น
มาเนี่ยคนจับบ่ได้แล้ว
น้ำล้างมือมันเอาเหนียวมือไปลงไปตรงหลังน้ำเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็ส้มมาพักผ่อนเนาะจะขอลาเพียงเท่านี้เนาะผักเบิ่งผักส้มตอนต่อไปได้เพียงเด้อสบายดี